ผมเคยสงสัยนะ
Hey, Whiskers, I hear your Spanish classes have been paying off.
ครับว่าทำไมหลวงพ่อ เทียน สามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่
Should we do one of our favorites in Espanol?
สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา ยี่สิบ ปีนะครับ ยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบทีแรกก็คือ เห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบ ปีผ่านไปครับ โอเค ผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุง แน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหม ดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมา ยี่สิบ ปีนะครับ ผมเลย อ๋อ นี่แหละ หนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดๆกันเนี่ย หลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติ พอมาชาตินี้บารมีท่านเต็ม ท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับ สองปีให้หลังเนี่ย ผมมาค้นพบความจริงว่า อ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมด แต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้น ไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไร ไม่มีตัวตนแล้ว ยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่า อ๋อ ธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับ มันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับ คือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับ รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิด คิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันยังมีตัวตนอยู่ครับ มันยังมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับ มันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับ รู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับ รู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับ มันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่ เชือกขาดเมื่อนั้นครับ วิธีการสร้างจังหวะในแนวทางของหลวงพ่อเทียน ผมขอออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีมากมาย และผมก็เคารพ ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อสมบูรณ์ ที่ผมนับเป็นพ่อทางธรรมของผม แต่คลิปนี้ผมจะแบ่งปันการปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนของผม ตลอดทั้งหมด ยี่สิบหก ปีครับ แบ่งปันด้วยความเจ็บใจนะครับ เจ็บใจที่ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้แต่แรกนะครับ เราคงไม่ต้องปฏิบัติถึง ยี่สิบหก ปีหรอกครับ ผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่นะครับ หนึ่ง ปี เอาไม่เกิน สอง ปี ผมต้องเข้าใจได้แน่ๆว่าภาวะเชือกขาดที่หลวงพ่อเทียนพูดถึงน่ะคืออะไร ทีแรกความเข้าใจของผมคือ ไม่ต้องห้ามความคิด สร้างจังหวะไปนะครับ เคลื่อนไหวให้รู้สึกตัว หมายถึงรู้สึกที่กายเนี่ยครับ รู้สึกที่กายเคลื่อนไหวนี้ พอเกิดความคิด ให้กลับมารู้สึกตัว คือกลับมาถึงความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอันนี้ นะครับ ทำไปทีแรกผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกได้ว่ามันถูกต้อง เพราะว่ากิเลสมันเกิดจากความคิด พอเรารู้ทันความคิด ความคิดดับ กิเลสมันก็เกิดไม่ได้ครับ กิเลสเกิดไม่ได้ ชีวิตเราดีขึ้นครับ เราไม่หลงกับความคิด แต่ ประเด็นที่ผมทำแล้วเนิ่นนาน ผมว่าผมวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ ความคิดมาปุ๊บ รู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว รู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว สติเพิ่มมากขึ้น ความคิดน้อยลง แต่ เชือกขาดคืออะไรครับ อะไรคือเชือกขาด แล้วเราจะพ้นจากวัฏสงสารได้อย่างไร ในที่สุดนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่าที่หลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง มันคืออะไร นี่แหละครับ ที่ผมอยากจะพูดจากความเจ็บใจว่า ถ้าเรารู้ว่า keyword จริงๆคือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง อ่ะรู้ไป มันไม่มีอะไรเลย นะไม่มีอะไรเลยจริงๆรู้แบบไม่มีตัวตนนะครับ นี่แหละครับมันถึงจะเห็นผลทางแห่งการพ้นไปจากความมีตัวตน พ้นไปจากการเกิดครับ ทีนี้ภาวะแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสบายๆครับ ทำสบายๆ นะฮะ อย่าไปโฟกัสที่ความคิด แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความรู้สึกตัวด้วยให้ปล่อยสบายๆให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเรารู้ได้เองครับ ธรรมชาติของเรานะครับเรายกมือปุ๊บ มันรู้ได้เองอยู่แล้วครับ ถ้าระบบประสาทเราไม่ได้เสียหายยังไงเราก็ต้องรู้ได้นะครับเราเคลื่อนไปเนี่ยเรารู้ได้ ไม่ต้องไปจดจ้องไม่ต้องไปประคองรักษาไม่ต้องไปตามดูครับ ปล่อยให้เขารู้ได้เอง นี่แหละครับที่หลวงพ่อเทียนบอกรู้แล้วทิ้งเลยพอรู้แล้วอ้าวก็ทิ้งเลย ทิ้งความรู้สึกที่ต้องไปจดจ้องติดตาม ปล่อยใจสบายๆครับ พอเขารู้ได้เองแบบนี้ ความคิดที่ผ่านมา มันก็ผ่านไป พอความคิดดับ นั่นแหละครับภาวะที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติ มันจะเกิดขึ้น มันจะรู้ได้อ๋อ มันปกติคือมันไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็นภาวะธรรมชาติธรรมชาติ ที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง นี่พอยกไปโอ้ รู้เฉยๆมันไม่มีอะไร รู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง อ้าว นี่สิครับ มันถึงความเป็นอัตโนมัติ คือมันรู้ได้เอง โดยไม่มีผู้กระทำ ไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังยกมือแบบนี้นะครับนี่ ต้องฝึก ด้วยวิธีแบบนี้ครับ ไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตความคิดอยู่ ไม่ใช่ไปสังเกตความคิดเกิดดับ อันนั้นคือเบื้องต้นนะครับ แต่เราต้องก้าวมาถึงการเห็นปรมัตถ์ครับ ปรมัตถ์คือความจริงอันลึกซึ้งว่าอ๋อ มันไม่มีตัวตน นะครับ พอมาถึงจุดที่เรา รู้และวางแล้วเนี่ยสติมันเกิดมีเองแล้วนะครับสมาธิก็เกิดมีเองแล้วเราเดินจงกรมเนี่ย เราก็เดินแบบปล่อยวางเลยครับ รู้แล้ววาง รู้แล้วทิ้งเลยแบบที่หลวงพ่อเทียนท่านบอกนะครับ เดินไป เดินเพื่อเดินครับ ไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องรู้สึกตัวครับ เพราะว่าสติตอนนี้ มันทำงานของมันเองแล้ว มันจะรู้ได้เองครับ แล้วมันจะเป็นการ รู้ซื่อๆคือรู้เฉยๆแล้วสังเกตดูมันไม่มีอะไรครับ รู้ซื่อๆมันบ่มีอย่างจริงๆ ไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังเดิน เนาะมันเป็นแค่อาการรู้เท่านั้นเองครับ รู้ยังไงอธิบายไม่ถูก มันต้องทำเองครับ มันถึงจะรู้ว่าอ๋อ รู้แบบไม่มีตัวเราผู้รู้เนี่ย มันเป็นอย่างไร พอสติมันทรงตัวแบบมันเป็นเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร นั่นแหละครับ จุดนี้แหละครับ เมื่อความคิดเกิดปั๊บ มันจะเห็นถึงต้นตอของความคิดนะครับ ที่หลวงพ่อเทียนบอกเห็นจุดกำเนิดเลย มันเป็นจุดกำเนิดที่จิตเข้าไปยึดครับ เข้าไปยึดความเป็นตัวตน นั่นแหละครับ ถ้าสติและสมาธิที่มันเป็นเองเนี่ย มันถึงรอบของมันนะครับ มันจะเห็นได้ด้วยญาณที่เกิดจากสติและสมาธิที่มันอัตโนมัตินี่ มันเห็นเองโดยปราศจากเจตนาที่จะไปดูแต่อย่างใด จะเข้าใจเลยว่าเชือกขาดคืออะไร มันจะต่อหน้าต่อตาเราเลยครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับ อย่างที่บอกครับ นี่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ฟังเฉยๆ ไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องลองก็ได้ แต่ใครอยากจะลองดูสักตั้งก็เอา ปฏิบัติหลวงพ่อเทียนมาตั้งนานแล้ว ไม่ไปไม่มา ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา ยี่สิบ ปีนะครับ ยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบทีแรกก็คือ เห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบ ปีผ่านไปครับ โอเค ผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุง แน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหม ดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมา ยี่สิบ ปีนะครับ ผมเลย อ๋อ นี่แหละ หนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดๆกันเนี่ย หลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติ พอมาชาตินี้บารมีท่านเต็ม ท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่า มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับสองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับคือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันยังมีตัวตนอยู่ครับมันยังมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่เชือกขาดเมื่อนั้นครับ วิธีการสร้างจังหวะในแนวทางของหลวงพ่อเทียน ผมขอออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีมากมาย และผมก็เคารพ ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อสมบูรณ์ ที่ผมนับเป็นพ่อทางธรรมของผม แต่คลิปนี้ผมจะแบ่งปันการปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนของผม ตลอดทั้งหมด ยี่สิบหก ปีครับ แบ่งปันด้วยความเจ็บใจนะครับ เจ็บใจที่ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้แต่แรกนะครับเราคงไม่ต้องปฏิบัติถึง ยี่สิบหก ปีหรอกครับ ผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่นะครับหนึ่งปีเอาไม่เกินสองปี ผมต้องเข้าใจได้แน่ๆว่าภาวะเชือกขาดที่หลวงพ่อเทียนพูดถึงน่ะ คืออะไร ทีแรกความเข้าใจของผมคือ ไม่ต้องห้ามความคิด สร้างจังหวะไปนะครับ เคลื่อนไหวให้รู้สึกตัว หมายถึงรู้สึกที่กายเนี่ยครับ รู้สึกที่กายเคลื่อนไหวนี้ พอเกิดความคิด ให้กลับมารู้สึกตัว คือกลับมาถึงความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอันนี้นะครับ ทำไปทีแรกผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกได้ว่ามันถูกต้อง เพราะว่ากิเลสมันเกิดจากความคิด พอเรารู้ทันความคิด ความคิดดับ กิเลสมันก็เกิดไม่ได้ครับ กิเลสเกิดไม่ได้ ชีวิตเราดีขึ้นครับ เราไม่หลงกับความคิด แต่ ประเด็นที่ผมทำแล้วเนิ่นนาน ผมว่าผมวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ ความคิดมาปุ๊บ รู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว รู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว สติเพิ่มมากขึ้น ความคิดน้อยลง แต่ เชือกขาดคืออะไรครับ อะไรคือเชือกขาด แล้วเราจะพ้นจากวัฏสงสารได้อย่างไร ในที่สุดนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่าที่หลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง มันคืออะไร นี่ครับ ที่ผมอยากจะพูดจากความเจ็บใจว่า ถ้าเรารู้ว่า keyword จริงๆคือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง อ่ะรู้ไป มันไม่มีอะไรเลย นะไม่มีอะไรเลยจริงๆรู้แบบไม่มีตัวตนนะครับ นี่นะครับมันถึงจะเห็นหนทางแห่งการพ้นไปจากความมีตัวตน พ้นไปจากการเกิดครับ ทีนี้ภาวะแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสบายๆครับ ทำสบายๆ นะฮะ อย่าไปโฟกัสที่ความคิด แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความรู้สึกตัวด้วยให้ปล่อยสบายๆให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเรารู้ได้เองครับ ธรรมชาติของเรานะครับเรายกมือปุ๊บ มันรู้ได้เองอยู่แล้วครับ ถ้าระบบประสาทเราไม่ได้เสียหายยังไงเราก็ต้องรู้ได้นะครับเราเคลื่อนไปเนี่ยเรารู้ได้ ไม่ต้องไปจดจ้องไม่ต้องไปประคองรักษาไม่ต้องไปตามดูครับ ปล่อยให้เขารู้ได้เอง นี่แหละครับที่หลวงพ่อเทียนบอกรู้แล้วทิ้งเลยพอรู้แล้วอ้าวก็ทิ้งเลย ทิ้งความรู้สึกที่ต้องไปจดจ้องติดตาม ปล่อยใจสบายๆครับ พอเขารู้ได้เองแบบนี้ ความคิดที่ผ่านมา มันก็ผ่านไป พอความคิดดับ นั่นแหละครับภาวะที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติ มันจะเกิดขึ้น มันจะรู้ได้อ๋อ มันปกติคือมันไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็นภาวะธรรมชาติธรรมชาติ ที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง นี่พอยกไปโอ้ รู้เฉยๆมันไม่มีอะไร รู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง อ้าว นี่สิครับ มันถึงความเป็นอัตโนมัติ คือมันรู้ได้เอง โดยไม่มีผู้กระทำ ไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังยกมือแบบนี้นะครับนี่ ต้องฝึก ด้วยวิธีแบบนี้ครับ ไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตความคิดอยู่ ไม่ใช่ไปสังเกตความคิดเกิดดับ อันนั้นคือเบื้องต้นนะครับ แต่เราต้องก้าวมาถึงการเห็นปรมัตถ์ครับ ปรมัตถ์คือความจริงอันลึกซึ้งว่าอ๋อ มันไม่มีตัวตน นะครับ พอมาถึงจุดที่เรา รู้และวางแล้วเนี่ย สติมันเกิดมีเองแล้วนะครับ สมาธิก็เกิดมีเองแล้ว เราเดินจงกรมเนี่ย เราก็เดินแบบปล่อยวางเลยครับ รู้แล้ววาง รู้แล้วทิ้งเลยแบบที่หลวงพ่อเทียนท่านบอกนะครับ เดินไป เดินเพื่อเดินครับ ไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องรู้สึกตัวครับ เพราะว่าสติตอนนี้ มันทำงานของมันเองแล้ว มันจะรู้ได้เองนะครับ แล้วมันจะเป็นการ รู้ซื่อๆ คือรู้เฉยๆ แล้วสังเกตดูมันไม่มีอะไรครับ รู้ซื่อๆมันบ่มีอย่างจริงๆ ไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังเดิน เนาะ มันเป็นแค่อาการรู้เท่านั้นเองครับ รู้ยังไงอธิบายไม่ถูก มันต้องทำเองครับ มันถึงจะรู้ว่าอ๋อ รู้แบบไม่มีตัวเราผู้รู้เนี่ย มันเป็นอย่างไร พอสติมันทรงตัวแบบมันเป็นเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร นั่นแหละครับ จุดนี้แหละครับ เมื่อความคิดเกิดปั๊บ มันจะเห็นถึงต้นตอของความคิดนะครับ ที่หลวงพ่อเทียนบอกเห็นจุดกำเนิดเลย มันเป็นจุดกำเนิดที่จิตเข้าไปยึดครับ เข้าไปยึดความเป็นตัวตน นั่นแหละครับ ถ้าสติและสมาธิที่มันเป็นเองเนี่ย มันถึงรอบของมันนะครับ มันจะเห็นได้ด้วยญาณที่เกิดจากสติและสมาธิที่มันอัตโนมัตินี่ มันเห็นเองโดยปราศจากเจตนาที่จะไปดูแต่อย่างใด จะเข้าใจเลยว่าเชือกขาดคืออะไร มันจะต่อหน้าต่อตาเราเลยครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับ อย่างที่บอกครับ นี่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ฟังเฉยๆ ไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องลองก็ได้ แต่ใครอยากจะลองดูสักตั้งก็เอา ปฏิบัติหลวงพ่อเทียนมาตั้งนานแล้ว ไม่ไปไม่มา ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา ยี่สิบ ปีนะครับ ยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบทีแรกก็คือ เห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบ ปีผ่านไปครับ โอเค ผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุง แน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหม ดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมา ยี่สิบ ปีนะครับ ผมเลยอ๋อนี่แหละหนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติ พอมาชาตินี้บารมีท่านเต็ม ท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับสองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมด แต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้น ไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไร ไม่มีตัวตนแล้ว ยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับ มันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับ คือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับ รู้กายเคลื่อนไหว รู้ใจนึกคิด คิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันจะมีตัวตนอยู่ครับ มันยังมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับ มันแอบซ่อนอย่างแบบเนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้องรู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับ รู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับ รู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับ มันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่ เชือกขาดเมื่อนั้นครับ วิธีการสร้างจังหวะในแนวทางของหลวงพ่อเทียน ผมขอออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ ผมไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีมากมาย และผมก็เคารพทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อสมบูรณ์ ที่ผมนับเป็นพ่อทางธรรมของผม แต่คลิปนี้ผมจะแบ่งปันการปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนของผม ตลอดทั้งหมด ยี่สิบหก ปีครับ แบ่งปันด้วยความเจ็บใจนะครับ เจ็บใจที่ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้แต่แรกนะครับ เราคงไม่ต้องปฏิบัติถึง ยี่สิบหก ปีหรอกครับ ผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่นะครับ หนึ่งปี เอาไม่เกิน สอง ปี ผมต้องเข้าใจได้แน่ๆว่าภาวะเชือกขาดที่หลวงพ่อเทียนพูดถึงน่ะคืออะไร ทีแรกความเข้าใจของผมคือไม่ต้องห้ามความคิด สร้างจังหวะไปนะครับ เคลื่อนไหวให้รู้สึกตัว หมายถึงรู้สึกที่กายเนี่ยครับ รู้สึกที่กายเคลื่อนไหวนี้ พอเกิดความคิดให้กลับมารู้สึกตัว คือกลับมาถึงความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอันนี้นะครับ ทำไปทีแรกผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกได้ว่ามันถูกต้อง เพราะว่ากิเลสมันเกิดจากความคิด พอเรารู้ทันความคิด ความคิดดับ กิเลสมันก็เกิดไม่ได้ครับ กิเลสเกิดไม่ได้ ชีวิตเราดีขึ้นครับ เราไม่หลงกับความคิด แต่ประเด็นที่ผมทำแล้วเนิ่นนาน ผมว่าผมวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ ความคิดมาปุ๊บ รู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว รู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว สติเพิ่มมากขึ้น ความคิดน้อยลง แต่เชือกขาดคืออะไรครับ
심장은 울랄라
อะไรคือเชือกขาด
두근대 이 순간
แล้วเราจะพ้นจากวัฏสงสารได้อย่างไร
I do, I do.
ในที่สุดนะครับ
깐깐히 봐
ผมเข้าใจแล้วว่าที่หลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง มันคืออะไร นี่แหละครับ ที่ผมอยากจะพูดจากความเจ็บใจว่า ถ้าเรารู้ว่า keyword จริงๆ คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง อ่ะ รู้ไป มันไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ รู้แบบไม่มีตัวตนนะครับ นี่นะครับ มันถึงจะเห็นหนทางแห่งการพ้นไปจากความมีตัวตน พ้นไปจากการเกิดครับ ทีนี้ภาวะแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสบายๆครับ ทำสบายๆนะฮะ อย่าไปโฟกัสที่ความคิด แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความรู้สึกตัวด้วย ให้ปล่อยสบายๆ ให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเรารู้ได้เองครับ ธรรมชาติของเรานะครับ เรายกมือปุ๊บ มันรู้ได้เองอยู่แล้วครับ ถ้าระบบประสาทเราไม่ได้เสียหาย ยังไงเราก็ต้องรู้ได้นะครับ เราเคลื่อนไปเนี่ยเรารู้ได้ ไม่ต้องไปจดจ้อง ไม่ต้องไปประคองรักษา ไม่ต้องไปตามดูครับ ปล่อยให้เขารู้ได้เอง นี่แหละครับ ที่หลวงพ่อเทียนบอกรู้แล้วทิ้งเลย พอรู้แล้วอ้าว ก็ทิ้งเลย ทิ้งความรู้สึกที่ต้องไปจดจ้องติดตาม ปล่อยใจสบายๆครับ พอเขารู้ได้เองแบบนี้ ความคิดที่ผ่านมา มันก็ผ่านไป พอความคิดดับ นั่นแหละครับ ภาวะที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติ มันจะเกิดขึ้น มันจะรู้ได้ โอ้ มันปกติคือมันไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็นภาวะธรรมชาติธรรมชาติที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง นี่พอยกไป โอ้ รู้เฉยๆ มันไม่มีอะไร รู้ซื่อๆ มันบ่มีหยัง อ้าว นี่สิครับ มันถึงความเป็นอัตโนมัติ คือมันรู้ได้เอง โดยไม่มีผู้กระทำ ไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังยกมือแบบนี้นะครับ นี่ต้องฝึกด้วยวิธีแบบนี้ครับ ไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตความคิดอยู่ ไม่ใช่ไปสังเกตความคิดเกิดดับ อันนั้นคือเบื้องต้นนะครับ แต่เราต้องก้าวมาถึงการเห็นปรมัตถ์ครับ ปรมัตถ์คือความจริงอันลึกซึ้งว่า อ๋อ มันไม่มีตัวตนนะครับ พอมาถึงจุดที่เรารู้และวางแล้วเนี่ย สติมันเกิดมีเองแล้วนะครับ สมาธิก็เกิดมีเองแล้ว เราเดินจงกรมเนี่ย เราก็เดินแบบปล่อยวางเลยครับ รู้แล้ววาง รู้แล้วทิ้งเลยแบบที่หลวงพ่อเทียนท่านบอกนะครับ เดินไป เดินเพื่อเดินครับ ไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องรู้สึกตัวครับ เพราะว่าสติตอนนี้มันทำงานของมันเองแล้ว มันจะรู้ได้เองนะครับ แล้วมันจะเป็นการรู้ซื่อๆ คือรู้เฉยๆ แล้วสังเกตดูมันไม่มีอะไรครับ รู้ซื่อๆมันบ่มีอย่างจริงๆ ไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังเดินเนาะ มันเป็นแค่อาการรู้เท่านั้นเองครับ รู้ยังไงอธิบายไม่ถูก มันต้องทำเองครับ มันถึงจะรู้ว่า อ๋อ รู้แบบไม่มีตัวเราผู้รู้เนี่ย มันเป็นอย่างไร พอสติมันทรงตัวแบบมันเป็นเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร นั่นแหละครับ จุดนี้แหละครับ เมื่อความคิดเกิดปั๊บ มันจะเห็นถึงต้นตอของความคิดนะครับ ที่หลวงพ่อเทียนบอกเห็นจุดกำเนิดเลย มันเป็นจุดกำเนิดที่จิตเข้าไปยึดครับ เข้าไปยึดความเป็นตัวตน นั่นแหละครับ ถ้าสติและสมาธิที่มันเป็นเองเนี่ย มันถึงรอบของมันนะครับ มันจะเห็นได้ด้วยญาณที่เกิดจากสติและสมาธิที่มันอัตโนมัตินี่ มันเห็นเองโดยปราศจากเจตนาที่จะไปดูแต่อย่างใด จะเข้าใจเลยว่าเชือกขาดคืออะไร มันจะต่อหน้าต่อตาเราเลยครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับ อย่างที่บอกครับ นี่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ฟังเฉยๆ ไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องลองก็ได้ แต่ใครอยากจะลองดูสักตั้งก็เอา ปฏิบัติหลวงพ่อเทียนมาตั้งนานแล้ว ไม่ไปไม่